สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชือกกล้วย channel ครับผมมื้อนี้ขออนุญาต มาแบบง่ายๆ เอ่อ พอดีมี เอ่อ พี่ๆน้องๆที่มีความสงสัยเรื่อง เอ่อของคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องการตกรั้ง ที่ผมเอาเทคนิคการตกรั้งการตั้งสายแต่งสายลงไปนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตมาเว้าถึงเรื่องของ การวัดการตวัดเบ็ดนะครับ การตกรั้งนะครับ ผมเห็นหลายท่านนะครับ ตกรั้ง ตวัดเบ็ดโดยการ วิธีการของเพิ่นนะครับ ก็คือ จุ่มคันลงไป อันนี้คันสามศูนย์นะครับ สามศูนย์ขออนุญาตง่ายๆนะครับบ่ได้มีเอาที่นางมานำเลยนะครับ สามศูนย์ เพื่อจะจุ่มลงไป เกือบครึ่งคันนะครับ เคยเห็นนะครับ เจอกับตัวเองนั่งข้างๆตัวเองมาแล้วในบ่อเหมานะครับ วัดขึ้นพร้อมกับ ความรุนแรงอย่างแห้งนะครับ เสียงดัง จนผมตกใจมันละ จริงๆแล้วถามว่า มันผิดบ่มันผิดแห้งบ่นะครับ มันก็บ่ได้มีความผิดอหย่างหลายหรอกครับ แต่ว่า พูดถึงเรื่องของ เอ่อ บ่ดราม่านะครับ อันนี้คือเอาความจริงเว้ากัน เรื่องของการตกปลาเนี่ยสำคัญสุดๆคือ คนตกปลาต้องการความสงบเนาะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง วิถีของคนตกปลาเนี่ยต้องการความสงบเงียบ มีสมาธินะครับ สิ่งสำคัญของการตกปลาคือสมาธินะครับ และไอ้สิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้น การวัดแห้งๆนะครับ เกิดเสียงดังๆเนี่ย มีผล กับเพื่อนร่วมตกนะครับ ซึ่งเขาก็เลือกบ่ได้ว่าสิเป็นไผเนาะ เนื่องจากบ่อเหมาเนี่ย เขา ต้องจับฉลาก จับฉลากหมายเนาะ ดังนั้น ผมมีเทคนิคแนะนำมื้อนี้นะครับ เทคนิคแนะนำเพื่อสิ คนที่ตก ปลา กินข้าวปาก เน้นกินข้าวปาก เน้นคลาสสิก เน้นความสุขในการตกปลาเนี่ยกับอีกฝ่าย ที่ ตกรั้งนะครับ ตกรั้ง ตกเกี่ยวเนี่ย ถามว่า เขามีวิธีใดเพื่อที่ นั่งข้างกันโดยที่บ่ ให้มันดู ดูโหดแห้งดูไปรบกวนเขามากเกินไปนะครับ อ่า วิธีของผมที่ผมใส่จากประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือ ท่านต้อง อย่าจุ่มปลายเบ็ดลงน้ำเยอะนะครับ ลงนิดเดียว เอาแค่ เอาแค่ สมมุติว่าเมื่อใด ท่านไปแล้วล่มโมมี่น่ะ จุ่มนิดๆพอสายจมก็พอแล้วนะครับจุ่มนิดเดียว ในขณะที่ท่านจุ่มนิดเดียวในปลายเนี่ยบ่ว่าที่ท่าน อยู่ในระดับใดนั่งระดับสูงระดับต่ำก็แล้วนะครับ จุ่มปลายลงจุ่มปลายลงนิดเดียวเนี่ย ตอนสะบัดเนี่ย แรงจะเยอะกว่าท่านจุ่มลงไปเยอะๆเพราะน้ำมันไม่ต้านนะครับ สะบัด นิดเดียว เกี่ยวติดแล้วครับ เหมือนกับที่ผมบอกนะ บ่จำเป็นต้องแข็งนะครับลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับนี่คือเทคนิคการ ตวัดเบ็ดเทคนิคการ วัดเบ็ดนะครับ เพื่อ ตกรั้งแล้วไม่รบกวนคนอื่นนะครับคือจุ่มปลายลงนิดเดียวนะครับ สะบัดพอประมาณ สะบัดขึ้นนะครับปกติการตกรั้งการสะบัดไม่ใช่แค่ จบนะครับไม่ใช่ข้อศอกสะบัดแล้วจบนะครับ ปกติเขาล้างก็คือ อย่างที่ผมบอกนะครับ ปลาสามารถ ไปแตะส่วนไหนก็ช่าง ส่วนล่างลงไปจากทุ่นนะครับล่างลงไปจากทุ่นเนี่ยแตะส่วนไหนของเอ็น สามารถ ตวัดได้เลยนะครับ การตวัดเบ็ดไม่ใช่แค่สะบัด ถ้า เราสงสัยว่าปลาจะอยู่สูงเราสามารถลากนะครับเป็นการ ตวัดแบบลากคันขึ้นสูงนะครับ นะครับเข้าใจไหมครับ ลากขึ้นสูงเบาๆก็ได้ครับเกี่ยวแน่นอนครับ ลากขึ้นสูงเงียบๆไม่ต้องแรงมาก ไม่ต้องจุ่มลงเยอะจุ่มลงเยอะเนี่ย โอกาสที่คันจะ น้ำมันต้านคันคันยังไม่โดนปลาแล้วครับจะหักตั้งแต่น้ำมันต้านแล้วครับ ฝากเป็น แนวทางนะครับ สำหรับ ทุกๆท่านนะครับสำหรับทุกคนที่ตกปลาเนาะก็ฝากไว้สำหรับ พี่ๆน้องๆที่ หันมา เอ่อล่องตกหลังหรือบอกกับคนที่ตกหลังอยู่แล้วนะครับฝาก เป็น แนวทางนะครับ เป็นแท็กติกเป็นเทคนิค ในการ เอ่อ ที่ร่วมกิจกรรมโดยที่ให้เฮาดู บ่น่าเกลียด บ่ให้ดราม่านะครับตัวผมเองผมก็ตกล่างคือกันในมือที่ปลาบ่กินก็เป็นการแก้เกมนะครับเป็นศาสตร์เป็นศิลป์อีกแบบนึงนะครับ หลายท่านก็ มองว่า เฮา จ่ายเงินเฮาก็ต้องได้ปลาเนาะ อันนั้นก็เป็นมุมมองของแต่ละท่านบางท่านก็ว่าขอแต่ได้ตกนั่งเบิดมือบ่ได้หยังก็ก็อยู่ได้ว่าแต่ได้ตกปลา อันนี้ก็เอาไปพิจารณาครับแล้วแต่ทุกท่านสิเลือกเอาเนาะ เอาลองไปใส่บ้างครับ ก็คือบอกนะครับ จุ่มปลายลงนิดเดียวสะบัด ถ้ามั่นใจว่าปลาอยู่ต่ำสะบัด นิดเดียวแล้วติดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสงสัยว่าปลาจะอยู่สูง ปลามาผ่านสายอยู่สูงๆนะครับ อยู่ใต้ใต้ทุ่นนิดๆน่ะ ควรจะเป็นการ ลากขั้นขึ้นนะครับโมเมนต์การสะบัดแค่นี้นะครับเป็นการลากคันขึ้น สูงเพื่อให้ ตะขอขึ้นมาโดนปลาข้างบนใกล้ๆผิวน้ำนะครับ แต่กับเบาๆได้ครับทำเบาได้ครับผม บ่มีอีหยังที่เฮาสิแก้ไขบ่ได้ครับลองเอาไปใส่เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้แค่นี้ฝากผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่ช่วงนี้เป็นฤดูบ่อเหมาครับ ก็ฝากนำ ถ้ามีคลิป มีข้อมูลใดดีๆผมก็จะมาแชร์ให้นะครับกดติดตามไว้ครับ มีการแจ้งเตือนครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ